และทุกคนก็มาถึงนะครับผมวันนี้วันที่ทุกคนเนี่ยอยากจะเห็นห้องทำงานของผม ซึ่งเป็นห้องที่ใช้ในการ ตัดต่อทำคลิปต่างๆรวมถึงห้องทำงานนะครับผมแต่ตอนนี้ห้องมันยังไม่เรียบร้อยเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆยังไม่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์ไฟต่างๆยังไม่เข้ามานะครับผมดังนั้นวันนี้จะพาไปดูห้องก่อนที่จะทำการตกแต่งเรียบร้อยให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมห้องอาจจะรกนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับผมว่าห้องทำงานขนาดเล็กของผมเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม ยังมืดตื้อๆยังไม่มีการตกแต่งเลยนะครับผมเริ่มตั้งแต่มุมด้านนี้นะครับผมที่ผมใช้เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมสภาพมันก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็ จะเล็กหน่อยนะครับผม อันนี้คือห้องนะครับส่วนมากอุปกรณ์ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำขายออนไลน์ที่ผมทำอยู่นะครับผมรวมถึงกล่องต่างๆอันนี้เป็นสภาพห้องที่ ก่อนตกแต่งนะ รู้สึกว่าของเยอะแยะมากๆเลยนะครับผมดูสิไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ตกแต่งยังไงก็ อาจจะห้องปกติใช้พื้นที่ตอนแรกก็ทำงานบริเวณนี้นะครับส่วนมากนั่งทำงานบริเวณนี้ บางวันผมก็นอนหลับในห้องนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นสบายมากอันนี้คือห้องก่อนที่ทำการตกแต่งนะครับผมสภาพของห้องนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันแล้วเจอกันนะครับผมในช่วงต่อไป ถ้าทุกคนมาแล้วนะครับผมโต๊ะทำงานที่เรารอคอยนะครับก่อนที่เราจะไปจัดห้องใหม่นะครับเคลียร์ของเก่าออกมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องโต๊ะทำงานก่อนนะครับแล้วเรามาประกอบกันเราค่อยย้ายไปอยู่ข้างในนะครับผม ใช้มีดระวังหน่อยนะครับ เรามาดูกัน หนักมากเลยครับทุกคน แทนแทน โต๊ะใหญ่มากทุกคนอันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบไปด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าโต๊ะมันใหญ่มากทุกคนผมลืมคิดไปนะครับเพราะว่าสั่งโต๊ะตัว L มานะครับเอ่อโทษทีอ๋อตัว L ตัว L ใหญ่มากนะครับความกว้างมันใหญ่ นะดังนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปเคลียร์ของในห้องออกมาก่อนนะครับ มาวางไว้ด้านนอก แล้วเราค่อยไปประกอบโต๊ะด้านในกันนะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นห้องทำงานที่เราจัดเสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งส่วนแล้วนะครับผม แต่ว่ายังไม่มีในส่วนของไฟนะครับ แล้วก็เก้าอี้ยังมาไม่ถึงนะครับผม เดี๋ยวช่วงคลิปถัดไปนะครับผม ต่อจากนี้เราจะทำในส่วนของ ประกอบแล้วก็ตอนเสร็จสิ้นให้ดูนะครับผม อันนี้ก็คือสภาพ ห้องทำงานนะครับผม ที่วายโยได้ จัดนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับผม ถ้าทุกคนอยากติดตามในช่วงคลิปถัดไปที่ เก้าอี้มาแล้วก็ห้องติดไฟเรียบร้อยนะครับ ฝากกดถูกใจนะครับผม กดไลค์กดติดตามนะครับผม เพื่อเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ